Với lại thông võ dòng hiền à bà ngài Tôi vẫn đăng lời mà bà Xong phèn, tỏa này tạc đẹp lời những mà thần bình đọc Mong đấy Nên mình lau khâu ต่ว่าตอนนี้มันจะบ่มีเข้าเลยอ่าเอาสบายดีสบายดีตอนเศร้าแล้วก็สบายดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนเดอ้อที่กำลังติดตามและรับชมวิโดีโอบ่าวเคบานปลาทุกคนเลยอาววิดีโอนี้บ่าวเคกามาอยู่บ้านได้ทุกคนนะอยู่บ้านบ่าวเคเองตอนนี้เห็นไหม บ่ได้มีสายไฟยบ่ได้มีอีัง่ทุกคนเลยแล้วบ่าวเก้ก็จะเที่ยวชมหมู่บ้านบ่าวเกเงนะรากาสียางเลาะย่างเล,งล่นไปตามหมู่บ้านนี่แหละยามตอนเช้าว่วงนี้เวลานี้ยามตอนเช้าทุกคนเลยหกโมงกับเจ็ดโมงนี่แหละแต่บ่าวเก้ก็สีลงลางหน้าถือกระตาสบู่ยังประมาณนั้นฮะก,ก็ตื่นนอนเลยทุกคน à tôi còn ơi con cả số lai like, cả ta năng phiền phải phiền nhăng ừ, năng phiền phải đây Hãy subscribe cho ก็เลยทุ่มอ่งเงียบนะบาง ngày ลงเสกสีงางลงเสกก่อนเด็กน้อยแล้วก็เจ้ากำลังสีไปห้องเหียนอียองพู้กำลังสีไปห้องเหียนแล้วผูเ <c oughs> อออันนี้พากัน ไปเอาน้ำาำตอนเศร้าต้นดังเลยมปัปาขูเ<อ><อ>หือน้องอาจจะแม็นอยู่พุ่นเลยอตอนนี้แต่เวนกำลังกำลังขึ้นจากปูเลยได้ทุกคน<า>จะเจอากาไปให้ไปส่วนเบิดอาจจะเงียบอยู่ส่วงน,นี้นี่เหมือนเล่าเข้า เรา,เข,าเ,เข้ากัอาจจะแม่นทรงเดิมยุ่เถืงลนเเข้ากะจะมีอยู่แต่ว่าตอนนี้มันจะบ่มีเข้าเลยก็จะมีเราเข้าส่งใหม่มมมกันกล่องฟืนส่วนนี้หเปาะกูปั้นแล้วก็จะเอาลายเลงเมืองเงินแล้วทุกคนอ่ะก็เนื่องจากว่า ให้รถอีเ at ้นบาเคมาจอดไว้อ hmm. ยู mm ่เืยนเือนอายบาเคนะช่วงนี้กับบได้ใส่งานมันฮะบาเกกับบค่อยจะถือได้หลังจากที่แล้วหันเข้าหันนํำหันเขานาแล้วก็บได้ใส่งานเลยเออมีแสงโซลาเซลล์ฮะดินด้นจะเห็นเธอหนึ่งเลยเพราะว่าช่วงนี้จะจะใส่แสงโซลาเซลล์ที่มีดอกไฟติดกับเลยแต่ว่าแสงโซลาเซลล์นี่กับบได้ใส่เลยแต่ว่าตอนนี้อายเพ่น ก็ลงมาตากมาสากกันอย่างไรทุกคนเลยสองแผน่นตอนนี้กําลังตากแดดเลยสองแผ่นกําลังตากแดดเราจะเห็นบ่อนดังไฟบ่อนดังไฟบ่อนพิงไฟนั่นแหละเนี่ยเมือ่อเช้านี่ไอ้เพื่อนได้สีเขาบาวเกยนก็ได้ยินยนะอยู่นะผงซีแบบเสียบอันนี้เสียบจักรรถไทยนี่ จักรลุนเกา่าอีเมยรลุนเกา่าซื้อจักไว้อีเมย <c ười> นี่คือเครื่องปั่นไฟนะเราต้องเสียบใส่ประมาณนี้แหละเครื่องปั่นไฟเ่อ <c ười> น,นอายบอลเค้และเงอนลังนี่มันกะบอดี้มีลายลังลายเหื่นดอกทุกคนในหมบานนี้นะมีแต่ประมาณอ่สิบ สี่สิบสี่หลังขาเท่านเลยก,ก็วบบ่าได้ดวมมงดวงยิงดวมดวงกับมันจะวิธีฤดูกาลของมันแล้วโป่งกระตะไปอยู่นี่ก่นอนทุกคนเลยพาทุกคนไปเลาะไปเที่ยวส้มในโมบานนะจุดนี้ก็เป็นจุดมีอินเทอร์เน็ตคือกันนะก็สบายมีโซเชียลลินนะโมบานมีโซเชียล,ลินมีอินเทอร์เน็ตอย่านี่ เห็นกระเจ้ากล่องไม้ปะไว้ก็คือจุดมีอินเทอร์เน็ตละจุดนี้สามารถลินได้นั่งได้ในยามกลางคืนสามารถนั่งได้ในจุดนี้บางทีกับว่อยากนั่งจุดนี้ก็ต้องขึ้นนั่งทึ้งพุ่นผุ้ผนพุนั่งอยู่ทึ้งอยู่พุ่นแหละกกมะขามบบกใหญ่ๆนี่กล่องฟืนกล่องไฟอาจจะเห็นได้ทุกคนเลย เนื้อเหงื่อเหงื่อที่บม่ได้ใช้งานแล้วส่วนนี้อาจจะแม่นยำแรงเดือนสีเดือนห้าแล้วขจาวจะหลงเหงื่อตัวนี้เหงื่ออลูมิเนียมเลยอลูมิเนียมอลูมิโนมาเลยกล่องตารางขจามันจะเป็นจะสะอาดแบบนี้ได้ทุกคนเลยหมู่บ้านนะหมู่บ้านเล็กๆกลางคุบเข้าอ่า ที่ตั้งอยู่เรียบสายเสยบังเฮียงยางลงไปอีกน้อยนึงก็อาจจะแมนเสบังเฮียงบาเคกกสีลงไปล่างหน้าอยู่เสบังเฮียงพุ่นแหละนะทุกคนเลยนะกำลังสียางไปเลยเอ,อ้าัน,นี้คือ,อกระแลงกระแลงนะาวาตีอันนี้คนอยู่ในหมู่บ้านกน็อาจจะเข้ามารวม,มยีงย่างต่างๆนะ แกจะจ,จะมาโฮมอยู่พี่แหละตั้งตั้งตั้งต้ง,ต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 งอย่างต้นสองอยังไม่ทันเป็นดอกอืมน้องอ๋อมองเลยมองห้าป่าแล้วก็สีลงลางหน้าไปพุ่นแหละ หลังจากที่มันเป็นดอกมันก็จะเริ่มเป็นหมากเลยนะทุกคนเลยหมากสํำปอยกกสํำปอยมันจะเป็นน้ำเลยนี่อันนี้คือจุดกกมันแล้วเ้าจะสามารถขึ้นเด็กน้อยนะผู้ที่บ,บ่อยักขึ้นกับสามารถเอาไม้แม่นมาแม่นเอาหลังจากที่มันเป็นดอกแบบนี้แล้วมันก็จะสามารถเป็นอ่าเป็นหมากอีกแล้วนี่หมากมันทุกคนเลยนี่ๆๆ มันจะเป็นหมากแบบนี้นะแบบนี้เนะี่ยห้องกบกำลังหยางลงเซเลยเสียงน้ำแกง่งลย มาเกียงเขาเจ้าจะออมสั้งกระสีไว้ย่านเด็กหน่อยขึ้นะป้องกันขโมยะนะจ๊ะแลงแลงควายเบาเคเองตัวนี้ตรงนี้ควายกะมันพูอยู่ดงอยู่ป่าแล้วเดี๋ยวเรา,าต้องได้ไปจอบนะเพราะว่าแล้วเวียกแล้วงานแล้วควายกะอยู่ดงอยู่ป่าพูนตามอยู่อยู่หน้าพูนทุกคนเลยนะนะ ไม้ที่เจ้าอนุรักษ์ไว้ตั้งแต่เบาเพกันยังน้อยเกิดมาก็เห็นไม้อันนี้โลดเป็นไม้เนื้ออ่อนได้ไหมนี่ อ้าวทุกคนเลยตอนนี้บาเฟ่ก็กำลังห่งางเกือบสี่หอดเซกำลังห่างโล่งเซเลยตอนนี้อะไรเ,เสียงน้ำแกงต้าทุกคนเลย น้ำแกงจ้าสอาดดีถาว่าสีลงจุดนี้ก็ได้ถาว่าสีลงทางนั่นก็ได้นาต้องลองจุดนี้นะ เอาทุกคนเลยตอนนี้เบาวเคกัไ oh, ด no yeah. ้ลงหอดท่าน้ำแล้วนะอ่าัเสียงน้ำแกงกำลังสีล่างหน้าล่างหน้าตอนเช้านี่แหละทุกๆุกตอนเช้าบางที่กัจะลงหลังหน้าอยู่จุดนี้แหละอยู่น้ำเซ่นี่แหละทุกคนอันนี้คือเซ่บังเฮียงอ่าทุกคนเลยคักหลายเบิ้งสีย่างไปเบิ้งอยู่พุ่นก่อนบแต่ก้าวมัน ยังมีดินเด้เรียวนำ,นำเสาะนำเจือนละ่ะดินมันไปบปิดแล้วเหลือแต่งอนหินนี่ยังก็ทุกคนเลยงอนหินมีแต่บักใหญ่ๆห่เลยก็ถือว่าด้นได้เบาเพบอได้ลงล้างหน้าหรือว่าลงอาบน้ำ,นำยู่ถ่าจุดนี้นะเพราะว่าบ้านเบาเขมีอยู่ซองถ่าเลยอันนี้คือทาเนื้อมันอยู่กับแกงตัวนี้ เขาจะย่างกดย่างลงไปขังงุ่นแานทาัท้งผู้หญิงด้วยว่าผู้สาวนะลงอาบอาจจะเป็นลงอาบท่าจุดนั้นือทุกคนเลยเอ,อตอนนี้มากระสี่หอดเราดูเดือนสีเดือนห้าแล้วนะนะยามนี้แต่เหมาะกับการกระเจ้าเฮ็ดสวนเฮ็ดย่างนี่แหละ ออแถวแถวนี้ก็เต้นไปด้วยก่อไม้ไผ่ ช่วงเดือนกกเดือนเกซิเมนไปหานอหมยแถวนน้ก็พอไดอยูไรทุกคนเนาะสีล้างหน้าบ้างตอนนี้ตอนนี้เป็นสีล้างหน้าเลยทุกคนเลยแต่เก้ามันเป็นกกมักมักเดือบออยู่นี่นี่จุดๆนี่นี่แหละมันยังเลือดแต่หักไต่ต่อมัน,นหกกักกกมักเดือแต่เก่าแต่เก้าน่ะลองอับน้ำจะขึ้นกลิ่นอันนี้ก่อนขึ้นกลิ่นมากอันนี้ก่อน หลังจากกินแล้วก็สิลงอับน้ำมันเสาะมันเจือนหลายแต่ก้ามันเป็นดินเบิดไอ้แถวนี้มันเป็นดินเป็นห้าเบิรดทุกคนเอแต่ว่าต,ตอนนี้บ่มีดินแล้วน้ำน้ำลายตลอดทุกๆปีน้ำลายมันก็นจะเลยเอ,เอาดินเอาไปเบิดมันจะเสาะดินไปเบิดเนาก็สีล้างหน้าอยู่จุดนี้แหละ เอาทุกคนเลยเอาผ่านไปเป็น1ิปนาทีเลยตอนนี้กาได้ล้างหน้ากาเป็นที่หิยงห้อยทุกคนเลยนะกำลังสี่ยางเมื่อบา้านคือเกาเอานี่แหละทุกคนเลยการใช้ชีวิตของคนบ้านป่าในยามตอนเช้านี้แหละอย่างที่ทุกคนได้เห็นนี่แหละนะ ออกกำลังยางขึ้นเลยเสียงน้ำแกงคักถ้าว่าอากาศบาได้หนาวกับคือสีไปห้านอนแถวแคมเซนเลยนะทุกคนไปวางมองวางยังแดดกำลังมาเลยแดดออนยามตอนเช้านี่ มันก็จะเริ่มเป็นดอกเป็นยังไงได้หอดูการของมัน นี่คือทางลงเซได้ทุกคนมันเป็นทางลงเซของโมบานบาวเคเลยอเอาอันนี้คือเจา้ากะเกียมไม่อยากเฮ็ดส่วนนี่แหละเจ้ากะเกียมไว้มาตัดมาออมไ้เอา้า ขจาจะเห็ดบอลน,นี้บอลเก่าบอลเดิมนะนี่แหละเสียงงดไทย คนหมู่บ้านบางเคอาจจะเงียบอยู่เลยยามตอนเช้ากลางเว้นเท้ก็แต,ตงเงียบบ่มีอคนเลยส่วนนี้ก็ยังม,มีคนฮะ,ะเ,งเงียบๆอยูอย่เห็นต่กกมักออกมักพาวนี่แหละ กเงียบอยู่เงียบอยู่ทุกคนนี่แมนเราเข้าบารคีเองเอ้อเข้าบารไล่หรอกปีนี้ไม่ค่อยจะหลยปันไลย